จับประเด็นโดย ยางมิชลิน Hilux Vigo Champ TRD Sportivo True Move H 3G Plus นมผง S26 Progress Go เจาะลึกประเด็นร้อนโดยน้ำดื่มรีเจนซี่
คนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองกว่า100 บาทห้างโลตัสภูเก็ตก่อนยิงพลเมืองดีเสียชีวิตแล้วหลบหนีไป พระวัดเขาศาลาร่วมปฏิบัติการเหนือกิจสงฆ์ปกป้องป่าพยุงหมื่นล้านชายแดนสุรินทร์ แมวเก้าชีวิตดอนสอนระเบียบอดีตนักร้องดังอาการดีขึ้นหลังรักษาอัมพฤกษ์ที่ลำปางนานกว่า2 ปี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการประเด็นเด็ด7สีนะคะพบกันในวันจันทร์ที่ 8 เมษายนกับดิฉันนารากรติยายนค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงเหล็กของอังกฤษนางมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ถึงแก่อสัญกรรมแล้วในวัย 87 ปีด้วยอาการเส้นโลหิตที่ไปเลี้ยงสมองอุดตันและสิ้นลมหายใจอย่างสงบ นางมาร์กาเร็ต แทชเชอร์นับเป็นบุคคลสำคัญในวงการการเมืองของอังกฤษเป็นสตรีคนแรกที่นำพรรคอนุรักษ์นิยมชนะการเลือกตั้งได้ถึง 3 สมัยตั้งแต่ปี 2522 ถึง 2533 และดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 19 เป็นต้นมา เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองค่ะได้เกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวใช้อาวุธปืนจี้ชิงทองที่ร้านทองในห้างโลตัสกลางเมืองภูเก็ตก่อนจะยิงพลเมืองดีเสียชีวิต1คนและคนร้ายยังกวาดทองรูปพรรณน้ำหนักกว่า100 บาทหลบหนีไป ทางด้านตำรวจระดมกำลังไล่ล่าคนร้ายค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายเป็นชายสวมหมวกกันน็อกและใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำใช้ปืนบุกเข้าไปจี้ชิงทองภายในร้านทอง CP Go Master ภายในห้างเทสโก้โลตัสกลางเมืองภูเก็ตเมื่อเวลา 18:30 น.ที่ผ่านมา ขณะเดียวกันนะคะก็มีพลเมืองดีคือนายอภิเชษฐ์ชูเกลี้ยงอายุ 32 ปีซึ่งเป็นลูกค้าที่กำลังพาแฟนสาวมาซื้อทองเขาเดินเข้าไปเจรจากับคนร้ายแล้วก็ถูกคนร้ายยิงเข้าที่หน้าอกจนล้มฟุบลงไป จากนั้นคนร้ายได้เข้าไปกวาดทองรูปพรรณในตู้โชว์ไปได้น้ำหนักกว่า100 บาทมูลค่าไม่ต่ำกว่า2 ล้านบาทคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้ช่วยกันนำตัวพลเมืองดีส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแต่นายอภิเชษฐ์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา ต่อมานายไมตรีอินทสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยพลตำรวจตรีโชติชวาลวิวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตได้เดินทางมาตรวจที่เกิดเหตุพร้อมสั่งการให้ตำรวจทุกสถานีตั้งจุดสกัดและแจ้งไปยังประชาชนที่พบคนร้ายให้รีบแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจเพื่อจะได้ติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด คุณผู้ชมคะรายการประเด็นเด็ด7สีเคยนำเสนอเรื่องราวของพระวัดเขาศาลาพิทักษ์ป่าพยูนหมื่นล้านไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม้พยูงที่วัดเขาศาลาอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ยังคงโดนลักลอบตัดอย่างหนักค่ะ ซึ่งทางพระสงฆ์และเจ้าหน้าที่จึงต้องร่วมมือกันอย่างเต็มกำลังเพื่อจะอนุรักษ์ไม้พยูงเหล่านี้เอาไว้ ติดตามภารกิจเหนือกิจสงฆ์พระปกป้องป่าพยูงตอนแรกกับคุณสำริดซิมใต้ยินกันค่ะ
เสียงปืนสนั่นป่านาทีระทึกพระเจ้าหน้าที่วิ่งไล่จับคนตัดไม้พยูงรวบได้คนแรกบอกว่าเป็นคนไทยเข้าป่าหาน้ำผึ้งแต่พกปืนมาด้วย
เขาเดินหาผึ้ง
หาผึ้งเลยใช้ปืนเหรอ หาผึ้งไงทำไมใช้ปืน
ดูหาเจอหมูเจออะไร
เจอหมู
ไล่เลี่ยกันจับเปาเสริญชาวเขมรจนมุมทหารไทยพร้อมไม้พยูงกองโต13ท่อนของกลางหลายรายการสารภาพข้ามชายแดนลักตัดไม้พยูงเพื่อหาเงินเที่ยวสงกรานต์
เพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นครับกองไม้ขนาดนี้ไม้พยุงขนาดนี้เนี่ยโดนเขมรเนี่ยตัดพร้อมที่จะขนย้ายครับแต่เพราะว่าคนไทย4ฝ่ายครับอนุรักษ์ ตำรวจตระเวนชายแดน พระวัดเขาศาลาทหารและก็ทหารพรานครับช่วยกันสกัดจับไว้ได้
เปาเสริญคอตกเข้าสังเตเตือนชาวเขมรอย่าเข้ามาลักไม้ไทย
បាទខ្ញុំសូមអំពាវនាវដល់បងប្អូនខ្មែរទាំងអស់ឈប់មកកាប់ឈើនៅប្រទេសសៀម
ឈើកញូង
បាទឈើកញូងបាទខ្ញុំ ក៏ ចាប់បានឡើងមានទោសកាប់ព្រៃឈើគេខ្ញុំទៅឡើងមកម្ដងគត់នឹងមកប៉ះគាត់រត់រួចទូនដៃទូនជើងខ្ញុំក៏ឃើញគាត់រត់ទូនដៃទូនជើងមកបងប្អូនឈប់ឡើងឈប់អីមក
ឡើងមក មានទោស
ช่วง3 ปีที่ผ่านมาไม้พยูงใหญ่กว่า1คนโอบมีอยู่นับหมื่นต้นโดนตัดอย่างหนักจนพระต้องร่วมกับเจ้าหน้าที่ประชุมวางแผนทุกคืน
มาห้วยจรัสใช่ไหม ถ้าเราหาตรงนี้ก็ไม่เจอตรงนี้ก็ไม่เจอ เราต้องมาอยู่จุดนี้จุดเดียว
จากนั้นเดินเท้าเข้าป่าฝ่าความมืด แกะรอยรองเท้า และซุ่มรอตะครุบตัวสองข้างทาง แต่ต้องเสี่ยง เพราะบางทีขบวนการตัดไม้มีอาวุธครบมือ เคยเปิดฉากปะทะกันมาแล้ว เพราะพยุงมีค่าราวกับทองคำดำสำริดสินตยิน รายงาน
และเพื่อปกป้องไม้พยุงนี่เองค่ะทำให้ทุกวันนี้พระวัดเขาศาลาต้องลาดตระเวนป่า 20,000 ไร่ทั้งกลางวันและกลางคืนกางเต็นท์นอนจุดล่อแหลมแล้วก็ติดกล้องบนเครื่องบินถ่ายภาพมุมสูงนะคะเพื่อจะตรวจจับคนร้ายที่ลักลอบตัดไม้พยุงติดตามต่อในวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเกิดเหตุไม่สงบอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้บ้านของนายนัทมุดีนอุมาที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็ถูกยิงถล่มด้วยเครื่องยิงจรวด M79 ทำให้มีคำถามตามมามากมายเกี่ยวกับประเด็นความขัดแย้งที่นำมาสู่เหตุการณ์ในครั้งนี้ ติดตามรายงานนี้จากคุณสรวิทย์โกศยกานนท์ค่ะ
ร่องรอยความเสียหายที่เกิดจากเครื่องยิงจรวด M79 ยังคงปรากฏให้เห็นบริเวณหลังคาบ้านและฝาผนังบ้านนายนัทมุดดินอูมาแกนนำกลุ่มวาดะและที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงในตำบลตันหยงมัดอำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาส เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาและเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 1 ปีนายนัทมุดดินตั้งคำถามหลายประเด็นหนึ่งในนั้นคือการเป็นที่ปรึกษาให้กับรองนายกเรื่องการเจรจาดับไฟใต้
มีคนถามประเด็นนี้เยอะ ที่ปรึกษาก็มีทั้ง9คน แต่จะมาโดนผมคนเดียวก็ น่าจะไม่ใช่แต่ก็ผมเองก็ถูกเขาตั้งคำถามมาตลอด ในแง่ที่ไม่ดีมาหลาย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 ครั้งแต่พอหลังๆก็ กระแสก็หายไป
นายณัฐมุดดินยืนยันว่าการเจรจาสันติภาพระหว่างสภาความมั่นคงแห่งชาติกับ BRN ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะเดินมาถูกทางแล้วไม่มีสิ่งไหนดีไปกว่านี้และการเจรจาจะนำไปสู่สันติภาพในอนาคตเพียงแต่ต้องใช้เวลา ด้านตำรวจประเมินว่าเป็นการก่อกวนของกลุ่มก่อความไม่สงบที่สร้างสถานการณ์กับบุคคลสำคัญและข้าราชการระดับสูงในพื้นที่
ท่านก็ทำงานอยู่ในพื้นที่แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับท่านรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับท่านก็ช่วยเหลือสังคมในพื้นที่มาโดยตลอดมันก็ไม่มีเหตุอะไรที่จะมาเกิดกับท่านนะครับตอนนี้เราก็มาวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ เป็นการก่อกวน บุคคลสำคัญในพื้นที่หรือเปล่านะครับกำลังพิจารณาในส่วนนี้กันอยู่ครับ
นับตั้งแต่รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา อิสลาทองทวัฒน์ถูกระเบิดเสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาจังหวัดยะลามีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นอีก 4 ครั้งเป็นจักรยานยนต์บอมลานจอดรถโรงแรมโคล่าขว้างระเบิดโรงแรมเซเว่นอินระเบิดตู้โทรศัพท์หน้าโรงแรมแกรนด์พาเลซและระเบิดหน้าโรงแรมเทพวิมานส่วนระเบิดอีก 2 ลูกในศาลาที่พักหน้าวิทยาลัยเทคนิคยะลาไม่ทำงานสรวิทย์ โกศยกานนท์รายงาน
พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ามาดูความคืบหน้าเรื่องราวของน้องเอ๋ยนะคะล่าสุดครูพี่เลี้ยงและคนขับรถตู้กราบขอขมาแม่ของน้องเอ๋ยก่อนจะรับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจภูธรบางปูติดตามรายละเอียดช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย Nescafe 3 in 1 ฟิล์มกรองแสง Extra Cool X5 Collection Kitchen Studio ที่บุญถาวร โฟมล้างหน้าพรีมโนบุ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมเลสโตเลียเอ็กเพส
มาติดตามความคืบหน้าคดีของน้องเอ๋ยเด็กอนุบาลวัย3 ขวบที่ถูกลืมอยู่ในรถตู้ของโรงเรียนที่จังหวัดสมุทรปราการเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่3 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ขณะนี้อาการของน้องเอ๋ยยังโคม่าอยู่ค่ะ และวันนี้ครูพี่เลี้ยงและคนขับรถตู้ได้มากราบขอขมามารดาของน้องเอ๋ยหลังจากนั้นก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจภูธรบางปูนะคะ ไปติดตามประเด็นนี้กับคุณพันธิพาจิตราวุฒิพรค่ะ
นางสาวดาวรองศรีสมุงครูพี่เลี้ยงกลับขอขมานางสาวรัตนานครโสภาแม่น้องเอ๋ยด้วยความเสียใจโดยมีนางอนงคีรีวงศ์เจ้าของโรงเรียนอนุบาลอนงเวชนางสาวยุวเรศคีรีวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนและนายสันติภาพหวานใจคนขับรถตู้มาร่วมขอขมาด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากความประมาทจึงจะเพิ่มการดูแลเด็กนักเรียนให้เข้มงวดมากกว่านี้และจะขอรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของน้องเอ๋ยทั้งหมด
ตั้งแต่เกิดเหตุนะคะ ทางโรงเรียนรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลตั้งแต่ต้นจนณวันนี้กวดขันเรื่องรถรับส่งเด็กนะคะ ก็ต้องให้คุณครูเนี่ยเข้มงวดมากยิ่งขึ้น เวลาขึ้นลงก็ต้องเช็คอย่างละเอียด
ขณะที่มารดาน้องเอ๋ยระบุว่ารู้สึกดีที่ทางโรงเรียนออกมารับผิดชอบขณะเดียวกันก็ได้เดินทางไปทำบุญเพื่อหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ให้กับบุตรสาวหายป่วยโดยเร็ว
ก็พอใจค่ะพอใจในส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้ทำยังไงก็ได้อยากให้น้องกลับมาดีขึ้นค่ะดีขึ้น ดีขึ้นเหมือนเดิม นะคะ ก็โอเคที่ทางโรงเรียนเขาก็ยังออกมา ตรงนี้ใช่ก็คือในส่วนค่าเสียหายเนี่ยเขาชดใช้ทั้งหมดแต่ในส่วนของรูปคดีก็ขอให้เป็นทางด้าน กฎหมายแล้วกันเนาะ
จากนั้นครูพี่เลี้ยงและคนขับรถตู้ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาทำการโดยประมาทจนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสกับตำรวจภูธรบางปูก่อนเจ้าหน้าที่จะพาตัวคนขับรถตู้ไปชี้ยังจุดเกิดเหตุเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี ส่วนน้องเอ๋ยล่าสุดอาการทรงตัวร่างกายยังไม่ตอบสนองนอนอยู่ในห้อง ICU โรงพยาบาลกรุงเทพพันธิพาจิตราวุฒิพรรายงาน
คุณผู้ชมยังจำดอนสอนระเบียบนักร้องเจ้าของฉายาแมวเก้าชีวิตได้ไหมคะ นับตั้งแต่ล้มป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์มานานกว่า 10 ปี ถึงวันนี้ดอนสอนระเบียบ อาการเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ หลังจากที่เขาเข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพที่วัดทุ่งแป้นจังหวัดลำปาง และยังฝากขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้กับเขาด้วยนะคะ ไปติดตามเรื่องราวของดอนสอนระเบียบจากคุณกนิกาด้วงแพงค่ะ
9 ล้านความระกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้นฉันเค้นมันกลั่นออกเป็นน้ำตา
เป็นประจำทุกวันที่ดอนสอนระเบียบ อดีตนักร้องชื่อดังวัย 64 ปี เจ้าของฉายาแมวเก้าชีวิต ต้องทำกายภาพบำบัด ทั้งการฝึกบริหารเข่า ฝึกการทรงตัว และฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยการจับห่วงใส่หลักไม้ เพื่อให้กล้ามเนื้อทุกส่วนสามารถขยับเขยื้อนได้ ดอนสอนระเบียบล้มป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์มานานกว่า 10 ปีแล้ว ความท้อแท้สิ้นหวังเกิดขึ้นกับตัวเขา และเมื่อเกิดอุทกภัยใหญ่ปี 2554 ดอนก็ได้รับผลกระทบ จนถูกหามออกจากบ้านในจังหวัดนครสวรรค์อย่างทุลักทุเล ตรงกันข้ามกับวันนี้ นับตั้งแต่เข้ารับการฟื้นฟู สมรรถภาพผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตวัดทุ่งบ่อแป้น ตำบลปงยางครก อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางเมื่อ 2 ปีก่อน อาการของดอนเริ่มกระเตื้องขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถึงขนาดฝากขอบคุณแฟนเพลง ที่คอยเป็นกำลังใจให้หายป่วย
ขอบคุณทุกคนให้กำลังใจสู้ตาย
ร่างกายแข็งแรง พูดได้ชัดเจน
การบำบัดฟื้นฟูเจ้าของฉายาแมวเก้าชีวิตทำโดยการนำสมุนไพรมาประคบและฝึกกายภาพทุกวัน สามารถสื่อสารกับเจ้าหน้าที่และเพื่อนผู้ป่วยได้รู้เรื่อง การทรงตัวทำได้นานวันละครึ่งชั่วโมง แตกต่างจากเมื่อก่อนที่ทำได้เพียง 5 นาทีเท่านั้น เจ้าหน้าที่มองว่าอาการโดยรวมดีขึ้นกว่า50%
ก็รู้สึกเขาดีขึ้นมีกำลังใจที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้นแต่ก่อนนี้ไม่ค่อยทำ เนาะเพราะว่าเหมือนเขาท้อแท้เนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีกำลังใจดีขึ้น ก็เริ่มทำกิจกรรมต่างๆก็ทำให้มีการพัฒนาขึ้น
สงกรานต์ปีนี้ ครอบครัวจะกลับมารับดอนสอนระเบียบ ไปร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่บ้านเกิดในจังหวัดนครสวรรค์ หลังจากไม่ได้ร่วมฉลองพร้อมหน้ากันมานานนับ10 ปี กนิกาด้วงแพง รายงาน
ในอดีตเมื่อสุขภาพแข็งแรงดีดอนสอนระเบียบเคยให้ความบันเทิงกับคนไทยนะคะวันนี้คนไทยก็คอยให้กำลังใจเขาค่ะ พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะไปที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะทุกวันนี้น้ำแห้งขอดจนกลายสภาพเป็นเพียงหนองน้ำเล็กๆเท่านั้นติดตามสภาพของเขื่อนนี้ในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย นิสสันพัลซ่า ยางรถยนต์โยโกฮาม่า โซนี่ Xperia 4 สี 7 in 1 จาก TOA
สัปดาห์ที่แล้วรายการประเด็นเด็ด7สีได้นำเสนอสภาพปัญหาภัยแล้งและปริมาณน้ำในเขื่อนในภาคอีสานตอนบนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูอีกพื้นที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งอยู่ทางตอนกลางแล้วก็รับน้ำมาจากจังหวัดอุดรธานีก่อนจะไหลลงแม่น้ำชีนะคะ จากเดิมที่เขื่อนนี้เคยมีน้ำกักเก็บล้นหลาม มาทุกวันนี้กลายสภาพเป็นเพียงหนองน้ำเล็กๆเท่านั้น ไปติดตามสภาพวันนี้จากคุณกำพลบุราณฤทธิ์ค่ะ
น้ำที่เคยกักเก็บเต็มเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ลดลงอย่างน่าใจหายจนมองดูคล้ายกับแอ่งน้ำเล็กๆเท่านั้น อีกฝั่งของเขื่อนที่เคยคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวและชาวบ้านมาวันนี้แทบจะไม่เหลือบรรยากาศเหล่านั้น ทุ่นสีส้มที่เคยลอยกั้นเขตอันตรายหน้าประตูระบายน้ำกองนิ่งอยู่กับผิวดินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านลงแทะเล็มหญ้าที่แห้งกรอบไม่ต่างกับสัตว์น้ำอีกมากที่แห้งตายกลืนไปกับผิวดิน เขื่อนลำปาวรองรับน้ำที่ไหลลงมาจากแม่น้ำสาขาและหนองหานจังหวัดอุดรธานีเก็บกักน้ำไว้เพื่อการเกษตรและชลประทานมีประตูระบายน้ำขนาดใหญ่2จุดแต่ปัจจุบันระดับน้ำที่แห้งลดลงจนไม่สามารถระบายน้ำเพื่อการเกษตรได้อีกต่อไป ในขณะที่2ประตูระบายน้ำของเขื่อนลำปาวนั้นปิดและหยุดการระบายน้ำเนื่องจากว่าปริมาณน้ำนั้นมีไม่เพียงพอแต่ยังคงมีอีกหนึ่งประตูเล็กที่ระบายน้ำออกมาจากตัวเขื่อนลงมาตามลำน้ำเปล่าเพื่อที่จะไปเติมเต็มให้กับแม่น้ำชีและคนในลุ่มน้ำชีครับ ลำธารที่เคยเติมเต็มวิถีชีวิตของชุมชนมีน้ำไม่มากที่ระบายออกประตูระบายน้ำขนาดเล็กแห่งนี้ลงสู่ลำน้ำเปล่า ไม่มีใครบอกได้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปได้อีกนานสักเท่าใด
การบริหารการจัดการน้ำในเขื่อนนะครับ เรากำหนดกติกาตั้งแต่ปีที่แล้วนะเรารู้ว่าสถานการณ์ปีนี้แล้งแน่ๆเราหยุดการปล่อยปกติ วัตถุประสงค์หลักของเขื่อนลำปาวตอนนี้คือ ให้เป็นที่กักเก็บน้ำสำหรับผลิตน้ำประปาใช้อย่างเดียว
เขื่อนลำปาวมีความจุอ่างอยู่ที่ 1,980 ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันเหลือน้ำกักเก็บอยู่เพียง 248 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น13%จนกลายเป็นข้อจำกัดให้มีการควบคุมการระบายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเท่านั้น กำพลบุราณฤทธิ์รายงาน
มาดูชีวิตของเกษตรกรซึ่งอยู่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะ พวกเขาก็ต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ภัยแล้งนะคะ เขาทำยังไงล่ะคะ เขาก็ต้องปล่อยทิ้งที่นาให้รกร้าง แล้วก็งดทำนาปรัง แน่นอนว่าสูญเงินไปนับแสนบาทไปอย่างน่าเสียดายค่ะ ส่วนวัวที่เคยเลี้ยงไว้ ก็ต้องตัดใจขาย ดีกว่าปล่อยให้อดอาหารผอมแห้ง และที่สุดก็ขายไม่ได้ราคา ไปติดตามเรื่องราวของเกษตรกรเหล่านี้ จากคุณนาวินวงศ์สุริยาค่ะ
บุญเลิศแพงโสภาเกษตรกรบ้านห้วยสันตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฝ้ามองดูวัวที่เลี้ยงเอาไว้ด้วยความสงสาร หากถึงเวลาต้องตัดใจขายมันไปนำเงินมาจุนเจือครอบครัว นับตั้งแต่ประสบภัยแล้งขาดน้ำทำนาปรังมาหลายเดือน บุญเลิศเลี้ยงวัวเอาไว้3ตัวเป็นวัวพันธุ์ดีแต่วันนี้กลับซูบผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ปล่อยให้แทะเล็มหญ้าบนที่นารกร้างเต็มไปด้วยวัชพืชปกคลุมแต่กระนั้นก็แห้งเหลืองจนแม้แต่วัวยังไม่อยากเหลือบแล หากเป็นเช่นนี้ต่อไปคงต้องตัดใจขายมันดีกว่าปล่อยให้ผอมแห้งจนขายไม่ได้ราคา
แล้งที่ก็บ่ไหวแล้วครับ <laughs> จักเฮ็ดหยังกินแล้วว่า วัวนี่ก็ขายอยู่ครับ เลี้ยงก็ลำบากน้ำทงน้ำทาก็บ่มีน้ำ
ปีก่อนๆบุญเลิศมีรายได้จากการขายข้าวนาปลังบนเนื้อที่10ไร่เกือบ 100,000 บาท นับตั้งแต่ปลายปี 2555 เป็นต้นมาสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เริ่มลดลงจนถึงระดับวิกฤต ต้องหยุดเดินเครื่องปั่นไฟไป1ตัว พร้อมประกาศห้ามปลูกข้าวนาปรังในพื้นที่ชลประทานเขาจึงชะลอปลูกข้าวนาปรังออกไป และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาทำนาอีกครั้ง ไม่แน่ว่าหากวิกฤตภัยแล้งยืดเยื้อยาวนานออกไป เราอาจจะได้พบเห็นป้ายประกาศขายที่นาอย่างที่เห็นอยู่นี้ผุดขึ้นดาดเดือน นาวินวงศ์สุริยารายงาน
สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็อยากจะร้องเรียนติดต่อผ่านทางรายการได้ค่ะ ที่แฟนเพจของรายการประเด็นเด็ด7สีนะคะ เข้าไปที่ Facebook ค่ะ ประเด็นเด็ด CH7 นะคะ นั่นเป็นช่องทางในการติดต่อกับทีมงานของรายการนะคะ หรือว่าจะไปที่ Instagram นะคะ follow IG ของประเด็นเด็ด _ch7 ได้เลยค่ะ ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะ เราจะไปชมบรรยากาศการคัดตัวนักบัลเล่รุ่นเยาว์วัยเพียง 6 ปี เขาทำกันที่สหรัฐอเมริกานะคะ เป็นการคัดตัวเพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนอเมริกันบัลเล่โรงเรียนชั้นแนวหน้าของประเทศ ผู้ฝึกสอนนักบัลเล่มืออาชีพมานักต่อนักแล้วทีเดียวค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับประเด็นเด็ด7สีแล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พรุ่งนี้ไม่พบกันนะคะ เราจะกลับมาพบกันในวันพุธค่ะ สวัสดีค่ะ